สำหรับเรื่องแรกนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ Bitcoin แล้วก็ NASDAQ correlation สักนิดหนึ่งนะครับ หรือว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้ ถือว่าตามๆกันบ้างแล้วนะ ในตอนนี้ อันนี้คือชาร์ต1นาทีนะครับนะ คือแบบช่วงเนี้ยวันสองวันเนี้ยค่อนข้างที่จะล้อไปตามๆกันอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ถ้าเราเห็นกันเนาะ คือส่วนใหญ่แล้วตลาดหุ้นสหรัฐลง Bitcoin พัมเอาพัมเอานะครับ แต่พอใกล้ถึงในเรื่องของวันประชุมของเฟดเนี่ยที่จะเกิดขึ้นในวันที่2เนาะตอนตีหนึ่งนะครับ วันที่ 2 ตอนตีหนึ่งบ้านเรานะ ก็อาจจะออกข้างทรงๆ ไม่ค่อยจะดีไปแบบนี้นั่นแหละนะครับนะซึ่งเป็นเรื่องปกติมากเลยนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาจะมีการประชุมของเฟดเนี่ยราคาก็ชะลอชะลอคนหรือว่านักลงทุนเนี่ยก็จะรอกันอยู่แล้วว่าเฮ้ยเอายังไงดีนะครับชะลอการพัมก่อนนะครับในช่วงนี้รอดูลุงเจริญก่อนแล้วกันว่าจะเอายังไงนะครับนะก็ขอให้ ไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วกันเนาะหรือว่าขอให้เขา คงดอกเบี้ยเอาไว้ค้างเอาไว้แล้วกันนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่ากว่า 90% ตลาดก็มองว่าเป็นแบบนั้นนั่นเองนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ Open Interest ของ Bitcoin กันบ้างในณขณะนี้ถ้าเราดูในมุมมองกว้างๆแบบซูมเอาออกมานะถ้าเราย้อนกลับไปแบบในช่วงราคา Bitcoin bull run ก่อนหน้านี้เลยนะครับถ้าเราดูนะคือย้อนกลับไปหมดเลยนะ ถ้าเราสังเกตดูนะครับย้อนกลับไปตั้งแต่แบบช่วง 2020 เลยนะครับ จะสังเกตได้เลยว่าในขณะนี้การเปิดสัญญา Open Interest หรือว่าการที่เปิด position เนี่ยถ้าเราดูนะ Open Interest คืออะไรนะครับก็คือ การเปิดสัญญา position คงค้างเอาไว้นั่นแหละนะครับสำหรับตัว derivative contract นั่นเองนะครับซึ่งก็หมายความว่าในขณะนี้ก็ถือว่ามีการซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งอยู่พอสมควรเหมือนกันสำหรับนักลงทุน สาย derivative นะครับนะในขณะนี้คือสูงมากนะสูงมากจนมากกว่าช่วง bull run ในรอบที่ผ่านมาเสียอีกนะครับเพื่อนๆนะซึ่งทั้งนี้ฉะนั้นโอเคแหละมันก็อาจที่จะมีการ ผันผวนมากๆนะยังไงระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ย Open Interest สูงแล้วมันจะต้องพัมอะไรแต่อย่างใดนะมันไม่รู้หรอกนะครับนะในอนาคตว่าจะเป็นยังไงเนาะมันอาจจะพัมหรือมันอาจจะ dump ก็ได้ยังไงก็ต้องระมัดระวัง กันเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเราดู heat map นะครับของ Bitcoin นะครับก็มีการตั้ง position รอหรือว่า liquidity สภาพคล่องเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 33,000 กว่าๆหรือว่าคนเนี่ยก็ stop loss ตรงนี้นี่แหละนะครับแล้วก็มีประมาณ 35,000 นะถือว่าเป็น 2 โซนนะครับไม่รู้ว่ามันจะลงมาเก็บ 34,000 เป็นวิกหรือเปล่านะเพื่อนๆนะยังไงก็ ระมัดระวังแป๊บนึงนะหน้าผมบังชาร์ตนะฮะขออภัยนะเพื่อนๆนะเห็นปะตรงนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะเป็น โซนที่สภาพคล่องค่อนข้างเยอะมากๆเนี่ยตอนนี้ไม่รู้มันจะลงมากินหรือเปล่านะเพื่อนๆนะระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเวลหรือว่าเจ้าใหญ่เขาก็เห็นแหละนะว่าใครทำอะไรตรงโซนไหนกันบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติที่เขาจะมี Data กันอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากทางคุณแดนคริปโตเทรดกันด้วยนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ CME สักนิดนึงนะครับหรือว่า การเปิดสัญญา position ผ่านทาง CME Group นั่นแหละนะครับในขณะนี้คือปกติเราไม่เคยได้เห็น volume ที่มาจากทาง CME มากขนาดนี้เลยนะก็คาดการณ์แหละเนาะว่าน่าจะเป็น volume ที่มาจากเม็ดเงินจากรายใหญ่นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูปาเข้าไปเป็นที่ 2 รองจากพี่ใหญ่ Binance กว่าแสนบิตคอยน์เพื่อนๆโอ้โหถือว่า ซูดเลยนะครับนะไม่รู้ว่า ความผันผวนจะมาหลังจากนี้มากน้อยแค่ไหนยังไงก็ขอให้มีความผันผวนไปในทิศทางที่หลายๆคนอยากให้มันไปแล้วกันนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับคือเรียกได้ว่าแซง Bybit แซง OKX ไปเลยในตอนนี้นะครับสำหรับเม็ดเงินต่างๆนะถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่า ตลาดจะ ตอบรับออกมายังไงนะครับหลังจากที่ มีการประกาศในเรื่องของ การปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ปรับขึ้นนะครับรอดูนะวันที่2ตอนตี 1นะครับรวมถึงนะครับตอนนี้คำค้นหาคำว่า buy bitcoin ก็พุ่งขึ้นสูงโดยเฉพาะที่ทางฝั่งอังกฤษนะครับสูงประมาณ 800% นะถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับที่ทางฝั่งอังกฤษนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เห็นมีข่าวในเรื่องของการที่เขากำลังมีกฎควบคุมต่างๆที่จะออกมาเป็นทางการนะสำหรับ regulate crypto ในประเทศของเขานั่นเองนะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องนึงที่ดีแล้วกันเนาะที่จะได้มีข้อกฎหมายอะไรให้มันชัดเจนแล้วก็คนก็ จะได้ปฏิบัติตามกันนั่นแหละนะครับแต่ก็เห็น Binance ก็ยัง เข้าไปไม่ได้นะไม่รู้ว่าทางอังกฤษเขาอาจจะ มี ในเรื่องของข้อกำหนดต่างๆที่ Binance ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับในขณะนี้นะแต่อนาคตคงจะตอบไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่าจะได้หรือไม่นะครับนะแต่ก็ถือว่าคนประชาชนที่ทางฝั่งอังกฤษดูจะตื่นเต้นแล้วก็ดูจะมีความคึกคักขึ้นมาอยู่พอสมควรสำหรับการพัมของ Bitcoin ในเดือนที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าการค้นหาในรอบนี้ที่ทางฝั่งอังกฤษจะ คิดผิดคิดถูกหรือเปล่าที่ค้นหานะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวต้องรอดูนะครับโอเคที่นี่เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของสิ่งสำคัญแล้วก็หลายคนก็กำลัง อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับหรือว่าข่าวลือเนี่ยว่า Spot Bitcoin ETF นะครับอาจจะนะเซอร์ไพรส์ในวันที่2 November เพื่อนๆหรือว่าในเดือนนี้นี่แหละนะครับนะใกล้แล้วนะอีก1วันเท่านั้นนะครับก็ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็หมายความว่ามันจะมาพอดิบพอดีกับในส่วนของ FOMC meeting ที่จะประกาศเลยนะครับนะก็ถ้า FOMC meeting ยิ้มได้นะฮะแล้วก็มี rumor มาแบบนี้อีกโอ้โหเรียกได้ว่าเป็น combo นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่นะครับซึ่งถ้าเราดูข้อมูลนะครับมาจากทางคุณสกอตต์จอห์นสันนะครับเป็นทนายความ ชื่อดังนะครับเป็นคนมีชื่อเสียงใน Twitter นั่นแหละนะครับเขาก็ได้คาดเดาเนาะในเรื่องของการตัดสินใจของทางกลต.ในครั้งนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้คือที่ทางกลต.เขาได้ แพ้นะครับสำหรับศาลอุทธรณ์เนาะในเรื่องของการตัดสิน กับทาง Grayscale ที่จะแปลง Bitcoin Trust ให้กลายเป็น Spot Bitcoin ETF อะคือตอนนั้นเขาแพ้ไปแล้วนั่นแหละนะครับ ซึ่งในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้นะครับจะมีการประชุมอีกรอบหนึ่งซึ่งจะเป็นการประชุมแบบ private นะ ซึ่งในรอบก่อนเนี่ยที่มีการประชุมแบบนี้มันมีการรั่วไหลออกมา ตอนนั้นก็คือ approve สำหรับ Bitcoin Future ETF ของทาง BITO หรือว่า Bito ก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับ ถือว่าเป็นเจ้าแรกเลยนะที่ได้รับการอนุมัตินั่นเองนะครับนะ อันนั้นเป็น future นะในตอนปี 2021 ช่วงเดือนตุลานะครับ ก็ต้องรอดูว่ารอบนี้ จะเป็น อะไรที่หลุดออกมาอีกหรือเปล่านะเพื่อนๆนะ อันนี้คงจะตอบไม่ได้ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากทางสยามบล็อกเชนกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อวานนี้เราได้คุยกันถึงเรื่องของ Golden Cross เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสถิติย้อนหลังกันบ้างนะครับ ข้อมูลจากทาง CryptoQuant นะครับ ขอบคุณข้อมูลที่ได้รวบรวมตั้งแต่ Bitcoin เกิดมาเลยนะเพื่อนๆนะ ตั้งแต่ตอนปี โอ้โห 2012 เลยนะชาร์ตนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนาะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิด Golden Cross เนี่ยโอเคแหละ มันก็มีโอกาสเนาะที่มันจะ moon นะครับ ซึ่งถ้าเราดูในตอนปี 2012 February นะครับพัมขึ้นมา 20,000% เพื่อนๆ เกิด Golden Cross นะครับ หรือว่าเส้นค่าเฉลี่ย 50 ตัดกับเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนั่นแหละนะฮะ แต่ก่อนที่มันจะพัมขึ้นมาเนี่ย มันลงไปก่อนนะกว่า 25% หลังจากที่มีการ ตัดกันสำหรับตัว Golden Cross นะครับในตอนปี 2015 ลบไป 36% ก่อนที่จะพัมขึ้นมา 6,000% แล้วก็ตอนปี 2019 ลบลงไป 10% ก่อนที่จะพัมขึ้นมา 145% ตอนปี 2020 ลบลงไปกว่า 60% แล้วก็ลบลงไปกว่า 9% ก่อนที่จะพัมขึ้นมากว่า 500% นะครับ ซึ่งรอบนี้ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับตอนปี 2023 นะครับ สิ่งที่จะสื่อคืออะไรนะครับ ก็คือในเรื่องของการ bullish หรือว่า pattern เนี้ยมัน bullish มากๆ หลายคนชื่นชอบอยู่แล้วนะสำหรับ Golden Cross นะครับ แต่มันเป็น lagging indicator อย่างที่บอกไปนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะร่วงลงก่อน หรือว่าย่อลงก่อนนั่นแหละนะครับ แล้วค่อยกลับขึ้นไปได้นะครับนะ ไม่ใช่ว่าพอเกิด Golden Cross แล้วจะ moon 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 ไม่ย่อไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ คือโอเคมันก็เกิดขึ้นได้แหละ แต่มันก็มีโอกาสที่จะไม่เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน ไม่มีอะไรที่ชัวร์อยู่แล้ว ในโลกของการลงทุนนะครับนะ ก็ยังไงระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราดูค่าเฉลี่ยเนี่ยเขาก็บอกนะว่าประมาณสัก 8% นะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็หมายความว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะย่อลงมาราวๆ 31,600 ก่อนที่จะพัมขึ้นไปนั่นเองนะครับ เพื่อนๆมองกันยังไงก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันลงมา 31,000 เนี่ยก็หมายความว่ามันลงมา retest ตัว แนวที่มันเบรกพอดีอ่ะหรือว่าสวยๆเลย ถ้ามันลงมา retest แล้วมันแบบเฮ้ยมันรับอยู่นะแล้วมันไปต่อนะฮะ ก็ถือว่าทำทรงตามตำรับตำราเป๊ะๆนะครับ แต่มันอาจจะลงมา retest หรือมันอาจจะไปต่อแล้วค่อยย่อก็ได้ ไม่มีอะไรที่ชัวร์อยู่แล้วยังไงวางแผนกันเอาไว้ให้ดีละกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการ support ตัวนี้สามารถได้กดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ สามารถ subscription เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นนะในการสนับสนุนกาแฟให้กับ Crypto Dog เพียงเดือนละ 80 บาท ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุน กันโดยเสมอมาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Discord หรือว่าเข้ากลุ่ม Line Open Chat เข้าไปพูดคุยทักทายกันได้ในนั้นนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ